สวัสดีค่ะ มาพบกับพรนะคะ กับยีนออโต้คาร์นะคะ วันนี้ส่งมอบนะคะ HONDA BRIO AMAZE นะคะ กับลูกค้าท่านนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถคันนี้สวยถูกใจไหมคะ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากครับ สวยถูกใจครับผม
ค่ะลูกค้าเป็นลูกค้า อายุงานน้อยแต่ว่าออกรถได้นะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรู้สึก ตื่นเต้นไหมอะไร
ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นรถคันแรกด้วยครับผม
อ๋อค่ะแล้ว ประทับใจอะไรกับเต็นท์ยีนออโต้คาร์บ้างคะ
คือใครที่กำลังจะมองหารถบ้านหรือว่าอะไรนะครับ ก็แนะนำมาที่ยีนออโต้คาร์ครับ ทางยีนออโต้คาร์กับเซลล์บริการดีมากครับ ประทับใจครับผม
ค่ะแล้วฝากอะไรกับลูกเพจของยีนออโต้คาร์บ้างคะ
ใครที่กำลังมองหารถบ้านไปใช้งานนะครับ แนะนำยีนออโต้คาร์ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอให้รถคันนี้นำพาโชคดีมาให้กับคุณลูกค้านะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม
สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร